Pop it like I really should. I'm up on your mind, feeling pretty good. Don't stop it, bitch, you in my way. Thank you so much. Oh wow, okay.
สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็มาพบกับพี่อีกแล้วคลิปนี้จะมาสอนแต่งหน้าในลุคนี้นะฮะก็ลุคสไตล์หลีหลีหน่อยหลีหลีนะฮะส่วนว่าลุคนี้จะแต่งยังไงไปดูแล้วกันนะไม่พูดเยอะละอายเขิน โอเคฮะเริ่มต้นจากการใส่คอนแทคเลนส์ก่อนแล้วกันนะฮะวันนี้ใช้ของ Pretty Doll นะพี่ใส่ตาสั้นมากเว้ยเพราะฉะนั้นแล้วพี่ก็จะมองเยอะถ้ายังไม่ใส่นะครับอันนี้ใช้รุ่นอ่า Fairy Tale นะฮะมองเห็นปะมองเห็นปะ เออแต่ตอนนี้ฉันยังมองไม่เห็นฉันใส่ก่อนนะครับ เรียบร้อยแล้วฮะต่อมาครับขั้นตอนที่สำคัญเลยพี่ก็จะทำความสะอาดผิวหน้าก่อนที่จะแต่งหน้าด้วยนะก็คือใช้ตัวนี้นะฮะอย่างที่พี่เคยบอกแล้วว่าใช้เฟย่ามองเห็นไหมอ่ะเห็นไหมใช้เฟย่านะฮะตัวนี้นอกจากเป็นตัวที่ล้างเครื่องสำอางแล้วก็เป็นตัวที่เราสามารถเช็ดก่อนที่จะแต่งหน้าได้ด้วยนะฮะมันก็จะช่วยทำให้แบบว่าการลงมุมบำรุงบำรุงอะไรต่างๆเนี่ยมันดีขึ้นแล้วก็ ซื้อได้นะครับตั้งแต่พวกวสันแล้วก็บิวเทียมจน EVEANDBOY ตอนนี้มีขายเยอะมากออนไลน์ก็มีนะจ๊ะเสร็จแล้วต่อมาน้ำแร่โอกุมะนิดนึงนะครับเพื่อเป็นการแบบว่า refresh ผิวเอาจะระคายนี่โอกุมะฉีดนิดนึง ผิวเติมความชุ่มชื้นนิดนึงนะครับใช้โอกุมะตัวนี้ไอไอรอนคอมเพล็กตัวนี้เคยใช้หลายคลิปแล้วก็เป็นตัวที่เหมือนน้ำแร่แหละแต่ว่ามันจะให้ความชุ่มชื้นที่มากกว่าเพราะว่าช่วงนี้ผิวแห้งมากต่อมาครับลงด้วยตัวนี้เลยนะฮะพี่ตัวของ W Cream นะฮะตัวของ Zaro ตัวนี้ก็เป็นตัวที่โอ้โหจ้าเวอร์ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่แบบว่าเหมือนช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวแล้วก็เป็นแบบว่า อะไรนะ water drop อะฮะแล้วก็ช่วยปรับให้ผิวของเราอะมันดูขาวขึ้นที่แบบจะใช้จะหมดแล้วอันนี้หลอดมันเป็นสีขาวนะฮะที่มันเป็นสีครีมนี่คือเปื้อนรองพื้น ของเล่นใหม่นี้สอยมาจากที่เกาหลีนะคะก็เป็น lip scrub นะคะของเบลนี่นะฮะตัวนี้ก็เราจะแกะนิดนึงทอไว้อย่างนี้เนาะ อันรสชาติขมขมขื่นแล้วต่อมานะครับเราจะมาลง primer วันนี้ใช้ตัวนี้ของ Smashbox โอ้ย Smashbox นะแค่ลงนิดนึงเพื่อปรับผิวของเรานะครับให้เนียนแล้วก็ถึงจะงานเกาหลีแต่พี่ขอแน่นเนืองอีกนิดนึงเพราะว่านั่นแหละค่ะมันก็ต้องมีความแน่นกันบ้าง โอ้ยลืมลืมกันคิ้วกันคิ้วก่อนนะคะ
Pop it like I really should. I'm up.
โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะต่อมาก็ขอลงรองพื้นรองพื้นก็ใช้อะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่ามั่นใจนะคะวันนี้พี่ก็จะใช้ตัวเดิมเลยนี่ฮะเดี๋ยวน้ำซูเปอร์มัมจ้านิดนึงในการที่เราจะ tap พวกนี้เข้าไปนะ เรียบร้อยนะคะก็ลงรองพื้นเสร็จแล้วอาจจะดูน่ากลัวนิดนึงนะคะแต่ว่ารอแต่งเสร็จก่อนนะคะทุกคนงั้นต่อมาไฮไลท์และ shading นิดนึงนะครับวันนี้พี่จะใช้ตัว palette นี้นะพี่ใช้เป็นสีเนี่ยนะลงเป็นจุดไฮไลท์ของหน้าเรานิดนึงนะคะก็จะไรแบบเกาหลีเกาหลี Shading นะครับใช้เบอร์เข้มเลยด้านข้างๆนี้ ใช้ของซูเปอร์มัมตัวนี้นะครับที่บอกว่ามันเคยมีสีเนี่ยไม่เคยเบอร์สีมันมีสีสีโอ้ยนี่ตัวนี้ ก็ลงแล้วก็กดทับไปเลยวิธีใช้นะฮะก็คือแกะออกมาอย่างนี้ใช่ไหมมันได้มาสี่สี่สีอยู่แล้วจริงๆแนะนำว่าให้เคาะใส่ฝามันก่อนนิดนึง ให้สีมันลงมาแบบมันลงมาปัวๆกันนะฮะแล้วค่อยแบบเนี่ย เรียกว่าจั่วเหรอ เออเรียกว่าอะไรสักอย่างเกาหลีเนี่ยก็เน้นแบบแล้วแต่นะว่าเน้นมันหรือไม่มันอะไรอย่างเงี้ย แต่สำหรับพี่ก็ พี่ค่อยมาแบบทำมันตอนสุดท้ายดีกว่าเพราะว่าเป็นคนที่แบบว่าถ้าเกิด dewy ตั้งแต่ต้นโดยการใช้ cushion เนี่ย ตายค้นพบถึงความตายอนาถของชีวิตจริงๆนะ palette highlight shading ตัวนี้ไม่วาวนะของซูเปอร์มาพี่ใช้สีอัน ออกอันนี้นะฮะเหลืองๆกับตัวชมพูเนี่ย ผสมกัน ก็มันเน้นจุดไฮไลท์ของเรานิดนึง bronzer นะคะพี่จะใช้เป็นสีที่เนี้ยสีสุดท้าย ไม่เอาสีนี้เปลี่ยนใจเอาสีกลางนะครับพี่ใช้สีกลางอันนี้โอ๊ยนิ้วนิ้วมีสุภาพใช้สีนี้นะ ก็เบาๆนะครับมาขัดเกาะหน้าของเรา แบบว่าให้วีเข้าไปใหญ่นะเพราะมันจะไม่เหมือนการแต่งหน้าแบบ สายสายฝอนะฮะสายฝอก็จะแบบให้เน้นกรามใช่ไหมแต่สายกอเราจะเน้นหน้าวีเอนะฮะมาที่คิ้ววันนี้วันนี้จะใช้เป็น palette ของซูเปอร์มาเหมือนกันนะครับตัวนี้นะมันจะเป็น palette สีนี้เงี้ยมองเห็นไหมพี่จะใช้สีวันนี้พี่จะจะใส่วิกค่อนข้างเอาน้ำตาลนิดนึงนะฮะพี่จะใช้สีนี้นะมองเห็นปะ สีนี้แต่ว่าจะไม่ได้ชุบน้ำแล้วถ้าเกิดชุบน้ำเราจะได้คิ้วเป๊ะฝรั่งแต่ถ้าเกิดวันนี้พี่อยากให้มันความฟุ้งๆหน่อยก็ใช้คู่กับแปรงหัวตัดนะฮะก็จะไม่ชุบน้ำแหละ
Pop it like I really should. I'm up on your mind, feeling pretty good. Don't stop it.
โอเคนะฮะมาที่ตาค่ะวันนี้เราจะหยิบตัวไฮไลท์ตัวใหม่ของซูเปอร์มัมตัวนี้นะฮะมาลงไฮไลท์ก่อนช่วงบริเวณเปลือกตาของเรา ที่สำคัญเลยถ้าเกิดแต่งเกาหลีนะฮะแน่นอนถุงใต้ตาเราตุยเวอร์ ตุยนะนะออกกันที่ตาจ้าวันนี้นะคะพี่ก็จะหยิบตัวไฮไลท์ที่เราลงไปเมื่อกี้นี้แหละแต่ว่าหยิบสีตรงนี้ละสีออกชมพูนิดนึงนะคะมาลงที่บริเวณเปลือกตาท้ายๆของเราเพราะว่า วันนี้อยากจะได้เบสชมพูก่อน เสร็จแล้วต่อมานะครับหยิบ Eye Par Eye Palette ของ Supermom ตัวนี้นะคะมองเห็นไหมเอาสะท้อนไฟกันเวอร์บางๆมาแล้วใช้สีนี้มันจะมีสามอันน่ะแล้วก็ใช้สีออกชมพูนิดนึงนะคะมาลงที่บริเวณเปลือกตาของเราทั้งบนและล่างแต่ว่าเน้นแค่ฟุ้งเบาๆเลยนะฮะแต่ว่าเหมือนมันเน้นแค่เราแบบมันเน้นแค่ชิดคนขอบตาก็พอ
See me on your screen, sit back and watch, show you what I mean.
โอเคเห็นไหมก็จะได้แบบประมาณนี้เบาๆนะจ๊ะต่อแล้วขอใช้ที่สีเขียนคิ้วของเราเมื่อกี้เลยนะฮะก็ใช้เป็นสีเดิมนี้แหละ ตรงนี้นะฮะลงนิดหนึ่งช่วงเหมือนลงก่อนอายไลเนอร์เพื่อแบบว่าเหมือนเป็นเส้นฐานให้เราก่อนนะ โอเคฮะหลังจากที่ได้ตาประมาณนี้เสร็จแล้วพี่จะกรีดอายไลเนอร์วันนี้จะใช้เป็นอายไลเนอร์สีน้ำตาลนะฮะก็เน้นให้แบบตามันดู soft ลงนั่นแหละเพราะว่าเราไม่อยากให้ตามันดูเยอะ
It's really good. What you want me to be.
ได้แล้วนะฮะสีตาก็จะแบบประมาณนี้เบาๆพอแหละไม่ต้องอะไรมากมายดัดขนตาดีกว่าฮะก็บอกตั้งแต่แรกว่าไม่อะไรมากมายแต่ก็มากมายอะ ขนตาปลอมวันนี้นะครับเราจะใช้ Pretty Lash นะรุ่นนี้นะครับอันนี้เบอร์ พี อาร์ สาม อะไรวะ พี อาร์ ศูนย์ สาม เจ มองเห็นไหมมันก็จะแบบบางๆเล็กๆเป็นรุ่นเส้น เอ็น ก็จะเหมาะกับการที่แบบแต่งใสๆ แล้วเราจะมาติดขนตาร่างกันนะคะแต่ทีนี้ว่าจำไม่ได้ว่ามันเบอร์อะไรเพราะแกะเอาจากกล่องแล้วแต่เป็นในเนี้ย ประมาณนี้มองเห็นนะนั่นแหละก็จริงๆก็ติดไปทั้งปื้นเลยก็ได้นะ ตาก็ได้ประมาณนี้นะฮะก็ดูธรรมชาติไหมไม่ธรรมชาติ ปัดมาคาร่าดีกว่านะคะแล้ววันนี้เราจะมาใช้ที่ปัดแก้มตัวนี้นะคะของ Super Mom นะฮะสี Forget Me Not นะคะอันนี้เป็นรุ่นเมื่อคอลเลกชันที่สองสามประมาณนั้นแหละก็นั่นแหละค่ะไปหามาถ้าไม่มีต้องมีสิแกไปดูที่อันนี้ก็ได้เซลล่าอะ ให้นั่นเหมือนคนมีความรัก <laughs> ความรัก
Can't
ความรักกับความเมานี่มันใกล้เคียงกันมากเลยแล้วนะฮะเรามาหยิบ palette สุริยันจันทราของเราเนี่ยนะฮะก็มาปัดนิดนึงโดยการใช้แปรงไม้กวาดอันนี้นะฮะ ก็ปัดตรงไหนปัดตรงที่ว่าหน้าหน้าหน้าเราควรจะมันตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยความที่ว่าเราเป็นสาวเกาหลีวันนี้เราก็จะแบบมีความมันกันเยอะแยะเต็มไปหมดนะคะทุกคนเราก็ปัดตรงพวงแก้มนะคะถ้าเกิดฝรั่งก็จะปัดตรงโหนกนี้เราจะยิ้มเราปัดตรงโหนกแก้ม โอเคคิดว่าได้ละของซูเปอร์มาวันนี้นะคะเราจะใช้รุ่นนี้เลยนะฮะรุ่นซูเปอร์อะไรวะ Matte Liquid Lipstick อันนี้ใช้ เอส ศูนย์ แปด กับ เอส ศูนย์ สี่ ใช้ผสมกันเลยนะฮะเพราะว่าอยากให้ความรู้สึกว่าออกส้มๆออกแบบส้มๆชมพูชมพูเดี๋ยวเราจะลงสีชมพูก่อน
La la dee da, all because of you.
นี่โอเคเรียบร้อยแล้วนะฮะยังไงเดี๋ยวขอไปแต่งองค์ทรงเครื่องก่อนนะคะให้องค์ลงแล้วเรามาดูว่าหลังจากแต่งองค์ทรงเครื่องแล้วเป็นยังไงนะจ๊ะ แท้ๆเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ไม่อยากจะพูดเลยว่าสวยไม่สวยก็ดูเองแล้วกันละกันเนาะเนาะก็ได้เป็น feel ประมาณนี้หลังจากใส่วิกอันนี้ก็วิกปกติธรรมดาวิกสำเพ็งทั่วไปเลยก็เอามาเซ็ตทรงแบบยุ่งๆกระเหยิงกระเหยิงนิดนึงนะฮะเห็นไหมหลังจากใส่วิกไปก็เนี่ยได้ประมาณนี้แล้วขั้นตอนสุดท้ายเลยถ้าอยากให้มัน fresh หรือว่าอยากให้มันดู dewy ฉีดน้ำ อ่าแค่นี้นะฮะก็จบแล้วนะฮะกับลุคสวยใสสไตล์เกาหลีดีเป๊ะ หลีอะไรไม่รู้นะฮะยังไงก็หวังว่าจะทำได้นะฮะไปก่อนแล้วกันเขิน
I don't know. Okay.